เดี๋ยวช่วงหน้า Sport Focus เราก็มีเรื่องของเจ้าภาพฟุตบอลโลกบราซิลนะคะแล้วก็คุณต่อเกรฟ
พี่ต่อพี่ต่อเกฟนี่ก็เป็นนักแข่งรถนั่นเองนะฮะ
พี่ต่อเกรฟ ใช่ค่ะเดี๋ยวมีหลายๆความเคลื่อนไหวให้ติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ อะไรละ
อ่ะมาที่พี่ต่อฮะพี่ต่อเกฟนี่ก็มาเยือนรายการเราบ่อยๆนะฮะ
ต่อต๋อง
ต่อเกฟ
ต่อเกรฟ
นักแข่งรถไงเออ
อ๋อค่ะ
เอาดิ
ก็ไปแข่งนะคะในรายการ เอฟ ไอ เอ World Endurance Championship สองพันสิบสอง ค่ะก็ควงเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือคุณจอห์นมาตินชาวออสเตรเลียนะคะแล้วก็แจนชารูสชาวเช็กค่ะสังกัดทีม เอ ดี อาร์ Delta แข่งรถหมายเลขยี่สิบห้าค่ะคว้าอันดับที่ห้าในรุ่น แอล เอ็ม พี สอง นะคะแล้วก็อันดับสิบสองจากทั้งหมดยี่สิบแปดคันที่เซาเปาโลบราซิลค่ะคือแข่งกันเมื่อวันที่เมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยคุณต่อคุณต่อนี่ก็เป็นชาวกำแพงแสนนครปฐมนะพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมในออกสตาร์ทอันดับที่สองของ
ใช่ครับ
pole position ในรุ่นแต่ว่าไม่กี่นาทีน่าเสียดายมากในการออกสตาร์ทเกิดอุบัติเหตุก็ทำให้หล่นไปอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดแต่ว่าพี่ต่อของเราเนี่ยก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนสามารถเข้าเส้นชัยอันดับที่ห้าของรุ่นค่ะ แล้วก็เป็นอันดับที่สองจากคะแนนรวมทั้งหมดห้าสนามนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจช่วยคุณต่อเกรฟนะคนไทยให้ไปถึงฝั่งฝันนะเขาทำผลงานได้ดีนะคะในการแข่งขันรถคือเป็นความน่าภาคภูมิใจ
ใช่แฟนสปอร์ตแฟนก็เคยได้ชมสกู๊ปไปแล้วนะครับคุณต่อเกฟ
อืม ใช่ สนามต่อไปยี่สิบเก้ากันยายนนี้ที่บาเรนนะคะร่วมเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามได้เนี่ย
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ไอ เอ ดับเบิลยู อี ซี ดอท คอม
อะไรนั่นน่ะอ๋อ
เฟียเวกเนี่ยฮะ
ค่ะก็คือให้กำลังใจและการคุณต่อเกรฟก็กำลังทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราอยู่นะ
ครับ